ถามว่าอาชีพทำสวนเนาะก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งค่ะที่เรารัก วันนี้ถ้าเราไม่รักเราไม่สามารถทำได้ แล้วก็ไม่สามารถดูแลได้คำว่าพอเพียงของใครหลาย ๆ คนอาจจะใช้เงินตามจำนวนเงินที่เรามีอยู่ให้พอเพียง แต่สำหรับบิวตี้ไม่ใช่ วันนี้คำว่าพอเพียงของบิวตี้คือเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือแบ่งปัน วันนี้เราจะต้องหาอีกหนึ่งกระเป๋าทำไมถึงได้มาหลงรักธุรกิจเครือข่าย จากคนที่ปฏิเสธมาตลอด ก็จากปัญหาสุขภาพของเรานี่แหละค่ะ เพราะเราทำงานหลายอย่างทำงานหนัก แล้วเรากลายเป็นคนป่วย ถ้า product อะที่ทำเกี่ยวกับเครือข่ายแล้วตัวเราเองเนี่ยเป็นผลลัพธ์นะ การที่เอาตัวเรานี่แหละ เราทานแล้วเราเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เราทานแล้วเราดีขึ้นแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าเราเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ แล้วทำให้เราเกิดรายได้ค่ะ การทำสวนผลไม้ 20 ไร่ที่เราทำเนี่ยค่ะ มันพอแต่มันพอแค่เรา แม่เราล่ะ ลูกเราล่ะ ญาติพี่น้องเราล่ะทำสวนผลไม้เนี่ยตั้งแต่ที่เราปลูกต้นกล้าแล้วไม่รู้ว่ามันจะโตหรือไม่โต จ้างคนขุด จ้างคนปลูกปุ๋ยอีกยาอีก ปลูกวันนี้พรุ่งนี้ได้เก็บมันไม่ใช่ 3-4 ปีที่เราดูแลฟูมฟักมาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายตลอดเวลา แต่วันนี้ในธุรกิจเครือข่ายเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำเร็จรูป แค่เราอะเข้าไปเรียนรู้แล้วไปศึกษา แล้วถ้ายิ่งมีระบบ มีพี่เลี้ยง มีคนช่วยสอนเราอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่าย คุณยังไม่ต้องทิ้งอาชีพเดิมที่คุณทำเลย ธุรกิจเครือข่ายมันเหมาะกับคนที่ฝันใหญ่มันเหมาะกับคนที่มีเป้าหมายในชีวิตสักวันหนึ่งนะคะ ที่รายได้6หลักขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเลือกเองว่าคุณจะเลือกอาชีพไหนเป็นอาชีพหลักที่ดีที่สุดตอนนี้ต้อง Amwish เท่านั้นค่ะ เพราะวันนี้สิ่งที่เราได้มากกว่าผลกำไรที่เราได้จากสวนคือธุรกิจเครือข่าย